มาแล้ว iOS 26.1 พร้อมฟีเจอร์ใหม่มากมายที่หลายคนรอคอย และแก้ไขปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในเวอร์ชันก่อนหน้านี้อย่างละเอียดรอบคอบ นี่คือการอัปเดตที่อาจเปลี่ยนประสบการณ์การใช้ iPhone ของคุณไปตลอดกาล หลังจากที่ iOS 26.1 RC ได้ถูกปล่อยออกมา ลิงก์ไปยังบทความก่อนหน้า https://www.sanook.com/hitech/1618887/ ซึ่งเป็นสัญญาณบอกไว้ว่า Apple กำลังจะเปิดตัวเวอร์ชันใหม่ อย่างเป็นทางการและดูสิครับ iOS 26.1 เวอร์ชันแรกที่มีการอัปเดตใหญ่โตได้ออกมาอย่างเต็มรูปแบบหลังจากที่เปิดตัว iOS 26 เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา สำหรับการอัปเดตในครั้งนี้นั้น Apple ได้ใช้เวลาทดสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนเกินกว่า 1 เดือน เพื่อปรับปรุงข้อผิดพลาดต่างๆ และเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่หลายคนรอคอยมานานหลายจุด ซึ่งนี่คือโอกาสดีที่จะทำให้การใช้ iPhone ของคุณราบรื่นยิ่งขึ้น แต่ที่นี่คือจุดที่มันน่าสนใจยิ่งขึ้น การอัปเดตนี้ไม่ได้เพียงแค่แก้ไขปัญหาเท่านั้น แต่ยังนำเสนอการปรับปรุงที่อาจทำให้คุณเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับการใช้สมาร์ทโฟนในชีวิตประจำวัน วิธีการอัปเดตสำหรับผู้ใช้ iPhone ที่รองรับ เริ่มตั้งแต่ iPhone 11 ซีรีส์ขึ้นไปรวมทั้ง iPhone SE รุ่นที่ 2 สามารถดาวน์โหลดอัปเดตใหม่นี้ได้อย่างสะดวกผ่าน Over the Air OTA เพียงแค่เข้าหน้าการตั้งค่า Settings ทั่วไป General รายการอัปเดตซอฟต์แวร์ Software Update และทำตามขั้นตอนง่ายๆที่แสดงบนหน้าจอแม้สำหรับผู้เริ่มต้นก็สามารถทำได้โดยไม่ยากเย็นนัก สรุปฟีเจอร์ใหม่ใน iOS 26.1 การอัปเดตนี้ไม่เพียงแต่แก้ไขบั๊กต่างๆ แต่ยังเพิ่มการตั้งค่าใหม่ๆ และปรับปรุงประสบการณ์การใช้งานโดยรวมถึงการเปลี่ยนแปลงหลายจุดที่น่าสนใจ ดังนี้ การปรับปรุงหน้าจอ UI Liquid Glass เพิ่มตัวเลือกใหม่ในเมนู การตั้งค่าที่ช่วยให้คุณสามารถเพิ่มความทึบ Increase Opacity ให้กับ Liquid Glass ได้แล้วจากเดิมที่มีเพียง แบบใส Clear Look ก็จะมีแบบย้อมสี Tinted Look ให้เลือกด้วยสำหรับผู้ที่ไม่ชอบความโปร่งแสงที่มากเกินไปซึ่งจะช่วยให้หน้าจอแสดงผลได้เหมาะสมกับความชอบส่วนตัวมากขึ้น Alarm Timers บอกลาปัญหากดปิดนาฬิกาปลุกโดยไม่ตั้งใจได้เลย ตอนนี้การปิดเสียงปลุกและนาฬิกาจับเวลาต้องใช้การปัดเพื่อปิด Swipe to turn off แทนการแตะปุ่มเดียว ซึ่งจะป้องกันการปิดโดยอุบัติเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลองนึกภาพว่าคุณไม่ต้องตกใจตื่นสายอีกต่อไป Lock Screen Camera เพิ่มการตั้งค่าใหม่ที่หลายคนรอคอยมานาน สามารถเข้าไป ปิด การปัดหน้าจอ lock screen เพื่อเปิดกล้องได้แล้วป้องกันปัญหากล้องเปิดเองในกระเป๋า ซึ่งจะช่วยรักษาความปลอดภัย และความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น การอัปเกรดฟีเจอร์หลัก Apple Intelligence ปรับปรุงความสามารถให้กว้างขวางขึ้น รองรับภาษาเพิ่มเติม แม้ว่าจะยังไม่รองรับภาษาไทยก็ตามแต่ก็เป็นก้าวสำคัญสำหรับการใช้งานในระดับโลก AirPods Live Translation ฟีเจอร์แปลภาษาแบบเรียลไทม์ผ่าน AirPods ได้รับการอัปเดต รองรับภาษาใหม่เพิ่มเติมอีก 4 ภาษาได้แก่จีน ทั้งตัวย่อและตัวเต็ม ญี่ปุ่น เกาหลีและอิตาลี ซึ่งจะช่วยให้การสื่อสารข้ามภาษาเป็นเรื่องง่ายดายเช่นถ้าคุณกำลังเดินทางในต่างประเทศ Apple Music MiniPlayer รองรับการปัด Swipe Gesture เพื่อเลื่อนไปยังเพลงถัดไปหรือก่อนหน้า ซึ่งทำให้การควบคุมเพลงทำได้รวดเร็วและสะดวกมือ ฟีเจอร์ AutoMix เล่นเพลงต่อกันแบบไร้รอยต่อ รองรับการทำงานผ่าน AirPlay แล้ว ทำให้การฟังเพลงในบ้านหรือห้องประชุมเป็นไปได้อย่างต่อเนื่อง การปรับปรุงแอปและการเชื่อมต่อ Local Capture การบันทึกหน้าจอวิดีโอ เพิ่มการควบคุม gain ระดับความดังเสียงสำหรับไมโครโฟน USB ภายนอก ซึ่งจะช่วยให้คุณปรับเสียงได้ละเอียดยิบตามความต้องการเช่นในงานบันทึกเสียงแบบมืออาชีพ สามารถเลือกตำแหน่งที่ต้องการบันทึกไฟล์ Save Location ได้แล้ว ทำให้การจัดการไฟล์เป็นไปอย่างเป็นระบบ Fitness สามารถเพิ่มการออกกำลังกายย้อนหลัง Manual Workout Logging ได้โดยตรงจากในแอป ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ลืมบันทึกในขณะนั้นแต่ต้องการติดตามความก้าวหน้า FaceTime ปรับปรุงคุณภาพเสียงสนทนาให้ดีเยี่ยมยิ่งขึ้นแม้ในสภาวะอินเทอร์เน็ตช้า Low Bandwidth ซึ่งจะทำให้การสนทนาทางวิดีโอราบรื่นแม้ในสถานที่ห่างไกล และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามหรือโต้แย้งกันการควบคุม โดยผู้ปกครอง ฟีเจอร์ Communication Safety และตัวกรองเนื้อหาเว็บ จำกัดเว็บไซต์ผู้ใหญ่ จะถูกเปิดใช้งานเป็นค่าเริ่มต้นสำหรับบัญชีเด็ก Child Accounts ที่มีอายุระหว่าง 13 ถึง 17 ปี อายุอาจแตกต่างกันไปตามภูมิภาค บางคนอาจเห็นว่ามันดีสำหรับการปกป้องเด็กแต่บางคนอาจคิดว่านี่เป็นการแทรกแซงความเป็นส่วนตัวมากเกินไปหรือไม่ นี่คือจุดที่อาจสร้างความเห็นต่าง นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงเล็กน้อยในแอปต่างๆ เช่น Settings Music TV Phone Photo และ Safari เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และความเสถียรเช่นเดียวกันใครที่ใช้ iPhone อยู่นะอย่าลืมอัปเดตแล้วมาเล่าให้ฟังว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ดีขึ้น หรือไม่และคุณชอบฟีเจอร์ไหนมากที่สุด คุณคิดอย่างไรกับฟีเจอร์เหล่านี้ มีใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการเปิดใช้งานการควบคุม โดยผู้ปกครองเป็นค่าเริ่มต้นสำหรับวัยรุ่น มาแชร์ความคิดเห็นในคอมเมนต์กันเถอะ บางทีมุมมองของคุณอาจเปลี่ยนมุมมองของผู้อื่นได้